โอเคครับ ตัวนี้ C นี่นี่อยู่เนี่ยช่างแมวไปดูแล้วนะฮะ กล่องอะไรมีอยู่นะครับร้อยเมกเอ่อร้อยไมโครเอ้ยร้อยไมโครร้อยหกสิบโวลต์นะครับ แล้วก็เจ้าที่มีก็ร้อยอ่าสองร้อยยี่สิบไมโครร้อยหกสิบโวลต์นะครับ ก็คงต้องเพิ่มโวลต์นะครับ ไมโครก็น่าจะต่อไมโครตัวต่ำสุดนะครับ ต่ออนุกรมนะครับ ให้ทนโวลต์ได้ เกินสามร้อยโวลต์นะครับ ก็จะได้อ่าสามร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ต่ออนุกรมกัน มีลอง test ดูก่อนครับ ว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ได้ก็ค่อยไปซื้อ เบิกอะไหล่มาใส่นะครับ ตอนนี้ช่างมันก็จะ ต่ออนุกรมดูก่อนนะครับ โอเคเอา เราจะต่อนี่แล้วกันครับ สีแดงนะครับ เพิ่มโวลต์นะครับ ใช้ของที่มีอยู่ทดลองก่อนนะครับ ไม่ต้องซื้อให้เสีย ตังค์นะครับ ซื้อมาใช้ไม่ได้ก็ เป็นค่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องต่ออนุกรม ชุด บวกกับลบนะครับ ยังไงไมโครมากกว่าร้อยไมโคร มีวนไม่ถึงนะครับ วนต่ำ วางกัน โอเคครับนี่ตัวต่อขั้วลบของ ตัวนี้นะครับ ต่ออนุกรมมาที่ขาบวกนะครับ ขาลบจะมีแท็บบอกอยู่แล้วนะครับ ขั้วลบของ C ส่วนสีดำนี่ก็ จะต่อเป็นขั้วลบนะครับ C ไฟบีไอสามร้อยนะครับ นี่เป็นลบดำเป็นลบนะครับ ไปได้ C มาแล้วครับวนวนถึงแน่นอนนะครับ นอนไปดีกว่านะครับกันพลาดนะครับ โอเคครับ เทสก่อนนะครับ นี่มีบวกมีบอกบวกบวกลบอยู่แล้วนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้เป็นบวกนะครับในลายตีนวงจร ดูจากสัญลักษณ์ไดโอดก็ได้ครับ แอร์แอโนดนะครับ วงจรครับ ไฟบวกนะครับวงจรบิตเรติฟายตรงนี้นะครับ ต่อ ที่ต่อสายนะครับ จะมีค่า ร้อยไมโครสี่ร้อยโวลต์แล้วก็ใส่ทดลองใส่ได้เลยนะครับ ไม่มีก็ ลอง test ดูก่อนนะ ใช้ของที่เรามีนะครับ ลอง test ดูก่อน ว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ โอเค โอเค ปลั๊กอยู่ไหน ได้ก็เสียบปลั๊กนะครับ
เดี๋ยวพี่
ต่อให้ดีนะครับบวกลบให้ถูกนะครับ ดำ ลบ โอเคแดงบวก เสียบปลั๊กนะครับ วัด ไฟบวกลบนะครับไฟสามร้อยนะครับ ไฟเห็นมิเตอร์ไหม
เห็น
โอเคครับเห็นนะครับ สามร้อยมีนะครับวัด ripple นะครับ เอ ซี out นะครับ ขึ้นดูซิ เหมือนกันนะครับ ลองดูว่าเกี่ยวไหมนะครับเห็นสภาพไม่ดีแล้วนะครับ ก็กดเปิดนะครับ อืม โอเค อ๋อเปิดแล้วปิดเนี่ยอ๋อเมื่อกี้อาจจะ ค้างอยู่นะครับโอเคเปิดแล้วครับ วัดไฟอีกทีนะครับ ไฟ ดี ซี นี่ก็น่าจะจ่ายปกตินะครับ สองโวลต์นะครับ ตรงมอเตอร์ ดี ซี นะครับ สามร้อยโวลต์นะครับ speed ต่างๆนะครับ โอเคลองกันนะครับ ดูซิจะตัดไหมนะครับ ลองสิไม่ต่อไม่ต่อโหลดมอเตอร์ไม่ต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูสิ เราจะสามารถ on คำสั่งได้ไหมนะครับ ใช่ไหมครับวัดคำสั่งขารีเลย์นะครับ ก็ลบตรงนี้นะครับแล้วก็ขาคอยตรงนี้นะครับ ชี้มากี่โวลต์ตอนนี้ต้องได้สิบสองโวลต์ทั้งสองฝั่งนะครับ สัญลักษณ์คอยนะครับ ตรงรีเลย์นะครับ รอคำสั่งนะครับ ถ้า on ได้จะดังแป๊กนะครับ
โอ้ยหัว
ดูกัน ยังไม่ on นะครับ ดูสิจะตัดหรือเปล่านะฮะ เจอวงจรอื่นไม่ได้ถอดมานะครับช่างแมวลองมาอย่างนี้ลองลองดูนะครับว่าได้ไหมนะครับรุ่นนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ต้องลองนะครับอ๋อตัดเหมือนเดิมนะครับ ตัดจิบเหมือนเดิม ต้องต่อโหลดหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะ ใช้พันจากมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ โหลดนี่ยังตัดนะ เปิดหยุดภาพไปก่อน